Amazing Tarot Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่แรนดอมกับชาวธาตุลมนะ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เตรียมเลยนะคะ หัวข้อคืออะไร จริงๆแล้วทุกคนจะต้องถูกดึงดูดมาด้วยหัวข้อค่ะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ เมื่อคนรักเก่ากลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง รักของเราจะไปรอดไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าคุณจะโอเคหรือเปล่า หรือถ้าคุณโอเคกลับไปเริ่มต้นกับความรักก็ไม่ได้บอกว่า คุณจะไปรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวเรามาเฉลยในคลิปนี้รวมถึงราศีของคนรักเก่าที่กลับมาหาคุณค่ะ จะตรงใจคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ เจ้าของแรนดอมนี้นะคะ เป็นชาวธาตุลมนะ ประกอบไปด้วยราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันเนาะ กับเรื่องราวดวงความรักของคุณ เน้นย้ำกับที่หัวข้ออีกสักหนึ่งรอบนะคะ ราศีอะไรหนอที่เป็นคนรักเก่าของคุณกำลังนะคะกำลังจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง แล้วสุดท้ายรักของเราจะไปรอดไหม เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ เป็นตัวแทนหยิบให้ในพลังงาน อันนี้คือใจของเขาในการตั้งใจกลับมา อันนี้คือใจของคุณนะคะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานของคุณเป็นแบบใด และคลิปนี้จะจบลงแบบไหน เดี๋ยวเรามาว่ากันค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของผู้ทำนายวาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เราไปขอดูในตำแหน่งของคุณกันก่อนนะคะ อู้ไม่ตำแหน่งคุณ ไปตำแหน่งเขาดีกว่า เพราะเขากำลังจะกลับมานะคะ พลังงานของเขาอยากกลับมาจริงๆค่ะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาเพื่อกุมมือคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมาดูแล ทำให้ความสัมพันธ์เรามันมีสีสัน มันมีความสวยงามมากขึ้น มันมีความสบายใจมากขึ้น เขาการกลับมาครั้งนี้เขายินดีที่จะ รับข้อเสนอของคุณในทุกๆรูปแบบ อาจจะทำตามคุณอย่างที่คุณต้องการ ไปดูใจคุณกันค่ะ เมื่อเขากลับมา อืม พลังงานคุณเหมือนเป็นคนให้โอกาสด้วยนะคะ แต่ว่าการให้โอกาสของคุณไม่ใช่กลับปุ๊บแล้วคุณเวลคัมเลย ย้ายเข้ามาได้เลย หอบเสื้อผ้ามาได้เลย เปล่าเลยพลังงานของคุณคือทำให้ฉันเห็นหน่อย แสดงออกให้ฉันเห็นหน่อย เช่น คุณยังไม่มีโอกาสได้กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะ ฉันอยากรู้ว่าคุณจะเสมอต้นเสมอปลายแค่ไหน คุณบอกว่าคุณจะ take care ฉันจะ take care แบบไหน และ ฉันจะใจอ่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาว่ากัน แต่ถามว่าคุณให้โอกาสไหม คุณให้โอกาสและคุณขอดูว่าสิ่งที่เขาจะทำน่ะตรงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะคะ สัญญาอะไรแต่ละคู่จะสัญญาในการกลับมาไม่เหมือนกันนะคะ ตัวเขาก็จะสัญญากับคุณในเรื่องราวมากมายนะคะ และคุณก็กำลังจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดจริงแท้แค่ไหนทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า แหม แต่มันก็มีเกณฑ์ใจอ่อนนะเพราะอะไรเพราะคุณให้โอกาสเขานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในบรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามค่ะเขาเรียกว่าเข้าสู่ช่วงของไพ่เล่าเรื่อง ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะตรงกับคุณจนมหัศจรรย์ Amazing นะคะแต่ก็อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เพราะเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมแล้วใช้หัวข้อแรนดอมนี้เป็นตัวดึงดูดโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอนะคะฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณนะคะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะแนะนำนะอยากมาดูดวงส่วนตัวทักถามนะแต่ผู้ทำนายก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะรับสักเท่าไหร่นะเพราะอะไรเออนะ ติดปลูกต้นไม้นะคะเออแต่ว่าลองติดต่อมาดูค่ะหรือว่าใครบอกว่าโอ้อยากให้ผู้ทำนายสอนการอ่านไพ่ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่ออาคารเวทมนต์แห่งนี้ที่มีผู้ทำนายเป็นผอ.เป็นครูสอนและก็เป็นภารโรงค่ะ <laughs> มาเป็นทุกอย่างให้กับเธอแล้วนะคะมารอแค่คุณมาอยากเปิดโลกเปิดใจออกนอกกรอบกับการเรียนรู้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะหรือจะเป็นแพนโดรัมหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการตั้งชื่อนะคะในศาสตร์ตุ๊กตาไขนามแบบมอญนะหรือว่าจะเป็นเรื่องแบบการอ่านไพ่แบบเรโนมองนะคะก็ยินดีค่ะ เรามาเข้าสู่การพยากรณ์กันนะคะราศีดังต่อไปนี้ค่ะเป็นราศีของคนรักเก่าที่เขาคิดถึงคุณใจแทบขาดนะและอยากจะขอกลับมานะคะรู้แหละว่าความรักมันพังทลายแต่พร้อมที่จะกลับมาเยียวยาหัวใจกันใหม่ ได้แก่คนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะราศีมังกรราศีพฤษภและก็ราศีกันถ้าตรงราศีแล้วคุณฟังให้จบคลิปค่ะใครยังไม่ตรงราศีไปต่อนักษัตรนะคะเขาคนนั้นเป็นคนที่เกิดปีชวดนะคะปีกุลปีฉลูปีวอกปีมะเสงและปีขานค่ะนี่คือนักษัตรของเขานะคะฟังและฟังจุดและเราได้ราศีเราได้นักษัตรละนะคะบางคนนะคะในคนคนนั้นคนเดียวตรงทั้งราศีแล้วนักษัตรถือว่ามีความชัดเจน ที่แหมมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เนาะอืมไปต่อค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวแม่หมอให้ตัวเลขทำนายดวงนะคะตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะเป็นพลังงานตัวเลขเมื่อคุณเห็นเลขนี้คุณจะนึกถึงเขาเลขนี้เป็นอะไรเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับคุณได้บ้างนะคะ เพื่อให้มันแคบขึ้นนะคะมีพลังงานดวงนะคะเลขสี่ค่ะมีเลขห้าค่ะแล้วก็มีตำแหน่งของเลขเก้าค่ะสี่ ห้า เก้าเป็นอะไรกับเรื่องราวของคุณได้บ้างบางทีเขาจะอาจเป็นคนที่เกิดวันที่สี่ค่ะเกิดวันที่ห้าเกิดวันที่เก้าเกิดตำแหน่งวันที่สิบสี่เกิดวันที่สิบห้าเกิดวันที่สิบเก้านะคะเกิดวันที่ยี่สิ สิบสี่ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ มีความเกี่ยวพันนะคะกับคำว่าวันพุธกลางวันพุธกลางคืน วันพฤหัสนะ มีความสัมพันธ์นะคะกับคำว่าเดือนเมษา เดือนพฤษภา เดือนกันยายนค่ะ เลขสี่ เลขห้า เลขเก้า คุณอาจจะเจอเขาหรือนึกถึงเขาแค่เพียงตัวเดียวก็ได้ หรือสองตัวก็ได้ หรืออาจจะมีเลขทั้งสามตัวนี้อยู่ในดวงเขาก็ได้ ในช่วงเวลาที่เรารักกันก่อนที่จะเลิกกันเนาะ เพราะเขาเป็นแฟนเก่าฐานแฟนเก่าของคุณ ก่อนที่จะเลิกกันเขาอาจจะเป็นคนที่ คุณกับเขาอาจจะอยู่บ้านเลขที่เดียวกันนะคะ หรือบ้านเลขที่นะคะ เลขชั้นห้องคอนโด อพาร์ตเมนต์ อ่ะชั้นมีเลขสี่เลขห้าเก้าไหมนะคะ สี่ห้าเก้า ตอนที่เราคบกันนะ เออ เบอร์มือถือเขามีตัวเลขสี่ ตัวเลขห้า ตัวเลขเก้า ปรากฏอยู่ในสี่ตัวหลังไหม หรือปรากฏอยู่ในสามตัวหลังบัตรประชาชนหรือเปล่า สี่ห้าเก้า เป็นตัวเลขที่เขาชอบหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นจำนวนเดือน จำนวนปี จำนวนวัน วันสำคัญ วันเลิกนะคะ แล้วแต่เลย มีเลขสี่ เลขห้า เลขเก้า จริงๆแล้วให้เน้นย้ำไปที่ราศีแล้วก็นักษัตริย์นะคะแต่มันก็มีความมหัศจรรย์ Amazing ตรงที่ว่าบางดวงที่คอมเมนต์มาตรงทั้งราศีเชื่อมโยงอ่ะตรงนักษัตริย์อ่ะมีตัวเลขอีกมีวันเดือนปีอีกอะไรจะขนาดนั้นนะคะ ไปต่อไปต่อนะคะ เกณฑ์นี้จะมีเกณฑ์ให้โอกาสกันค่ะ คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ และเขาพร้อมที่จะแสดงออกอย่างชัดเจน และเขาจะเน้นการกระทำด้วย เพราะเขารู้อยู่แล้วสไตล์คุณน่ะ ถ้าแค่พูดลอยๆเนี่ยไม่มีทางได้พื้นที่กลับมา กลับมารักคุณได้หรอกอ่าเพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญที่สุดเขาจะเน้นการกระทำเพราะเขารู้ทางคุณอยู่แล้ว และมันก็เป็นเช่นนั้นเพราะคุณก็ต้องการ การกระทำที่ชัดเจนนะคะ พลังงานของเขาเป็นการเริ่มต้นบันไดขั้นแรกที่ความรักนะคะเขารู้สึกอยากกลับมาที่ผ่านมาคุณกับเขาจะเลิกกันด้วยสาเหตุอะไรใครผิดใครถูกเราจะละไว้ไม่ไปแตะต้องไม่ไปไม่ไปย้อนรอยอดีตแต่จะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ และเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาเป็นคนทำมันขึ้นกับทำมันขึ้นกับตัวเขาเองอาจจะเป็นนิสัยของเขาพฤติกรรมของเขาหรืออย่างไรก็ตามความรักมันพังเขาโทษว่าเป็นตัวเขาเองนะคะเขามองว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนผิด อาจจะหลงระเริงไปกับแสงสีหลงระเริงไปเรื่องของกามารมณ์หลงระเริงไปเรื่องของการกินเที่ยวหลงระเริงในช่วงชีวิตที่พีคมากๆจนอาจจะไม่ได้ให้พื้นที่สนใจของคุณนะคะอาจจะใช้จ่ายหรือว่าไม่สนใจไม่ไม่ไม่สนใจคำเตือนให้ประหยัดหรือว่าซื้อของสุดโต่งใดๆก็ตามตอนนี้เขาประมวลผลออกมาเขาผิด อ่าเขาผิดและเขาก็รู้ผลลัพธ์ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเขาก็รู้อยู่ว่าการที่เขาผิดแบบนี้มันเป็นเรื่องที่บางคู่เขาไม่ให้อภัยหรอกนะแต่เขาก็มองว่าสำหรับคุณ เราผูกพันกันมานานเราผ่านร้อนผ่านหนาวหรือผ่านเรื่องราวอะไรกันมาและเขาก็มองว่าถ้าเขาอะแสดงพฤติกรรมดีๆหรือมีความสม่ำเสมอดีๆเขาเชื่อว่าคุณน่าจะ น่าจะมองเขาใหม่อ่ะเป็นการมองเขาใหม่มากกว่า จริงๆแล้วเขาส่องคุณมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอส่องได้สักพักเขาก็เลือกที่จะติดต่อคุณนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นติดต่อคุณโดยตรงเลย โดยการทักไลน์บ้าง กดกด กดยอดเยี่ยม กดหัวใจ กดห่วงใยอะไรก็ว่าไปนะ คือเขามีเกณฑ์ส่องคุณก่อน แล้วก็ทักทายคุณมาแบบตรงๆเลยนะคะ และเขาอยากจะบอกคุณเสมอเลยว่าสิ่งที่เขาทำที่ผ่านมามันผิด และเขาก็รู้ว่าคุณโกรธนะ หรือคุณไม่พอใจแล้วคุณก็ยังไม่อยากคุยกับเขา เขาก็เข้าใจได้นะคะ แต่ณตอนนี้เขากลับมาในความรู้สึกที่อยากสร้างอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของเราและเขาก็ต้องการอยากจะกลับมารื้อฟื้นความรู้สึก ฝันที่เราเคยสร้างด้วยกัน ความตั้งใจในการคบกันว่าเราอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆ ร้านเบเกอรี่ ร้านส้มตำเล็กๆ หรือว่าอยากจะมีที่ดินเล็กๆ หรืออยากจะสร้างโฮมสเตย์เล็กๆ คืออะไรที่เป็นความฝันของแต่ละคู่ย่อมไม่เหมือนกัน เขาอยากกลับมาสานความฝันนั้น กลับมาจับมือเริ่มต้นกับคุณใหม่ และกลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์กันใหม่ เขาอยากจะดูแลคุณ นะคะ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงอยากกลับมา นี่คือสิ่งที่สะท้อนในความรู้สึกที่โชคชะตานำพาในคลิปนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังอยากรู้อยู่ดีแหละนะคะ ว่าเขาอะจะมีความอดทนเนาะในการตั้งใจเพื่อที่จะแสดงออกถึงการกระทำที่ดีๆต่อคุณมากน้อยแค่ไหนอะเราไปดูความอึดของเขากันนะ ไม่ใช่คุณทำเป็นแบบไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งอ้าวเขาตามตอแยคุณวันสองวันหายแล้วนะคะ ดูซิว่าเขามีความอดทนที่จะ สม่ำเสมอกับคุณมากน้อยแค่ไหน เราขอดูหน่อยนะ ใบที่หนึ่งค่ะ เขารู้ว่าเขาผิดนะ เขาค่อนข้างพูดชัดเจนเลยนะ ว่าเขาจะกลับมาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวเองนะคะ ปรับปรุงตัวเองให้มากๆนะคะ และเขาเรียกว่าไพ่ตำแหน่งคือเขาพูดแล้วเขาก็ต้องทำให้ได้นะคะ ดังนั้น ถามว่าความอดทนเขามีไหม เขาตั้งใจจะเปิดใจคุณอีกครั้ง เขาอดทนที่จะค่อยๆ ไปทีละเล็กทีละน้อย อดทนเพื่อที่จะ ทำให้คุณน่ะรู้สึกผ่อนคลายและปลดล็อกเขานะคะ ดังนั้นเขามีความอดทนสูงค่ะ ใบที่สามค่ะ เขาขอเพียงอย่างเดียวนะคะว่าอย่าตัดพ้อ อย่าด่าทอ อย่าอย่าประชดแรงนะคะ เพราะเขาอ่ะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เขากลัวว่าคุณจะประชดแรง ปะทะแรงๆ หรือว่าพูดเหมือนแบบดูถูกใจเขามากๆนะเขารู้แล้วไงว่าผิด ตอนนี้ก็สมสารกลับมาแล้วไง แล้วคุณจะตอกย้ำอีก กระหน่ำด่าอีก อันเนี้ยเขาขอเลย ถ้าถ้าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคนเราเนาะ มันก็ ทนไม่ไหวอ่ะ เออ มันก็จะทนไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แต่เขาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะ จะทำให้ดีที่สุด ขอเพียงว่าค่อยๆคุยกันก็ได้นะคะ แต่เขาเชื่อมั่นว่าคุณจะไม่ไม่ว่าเขาหรอกนะคะ คุณก็อยากให้เขากับคุณหรือว่าเราทั้งคู่เนี่ยได้มีเกณฑ์พัฒนาในเมื่อคุณให้โอกาส คุณก็ย่อมไม่มีคำพูดที่มันแรงๆหรือเอาเรื่องเก่ามาพูด เพื่อให้เราเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่แย่แย่ลงไปอีกเนาะ เออ เขามองว่าเราน่าจะกลับมาประคบประหงมหรือว่าอุปถัมภ์ค้ำคูณกันได้ โดยเฉพาะถ้าคู่ของคุณอยู่ในตำแหน่งของการมีบุตรธิดาร่วมกันนะ บุตรชายบุตรธิดา นั่นหมายความว่าเรื่องลูกก็จะเป็น keyword สำคัญนะคะ ที่จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไปต่อค่ะ มีความอดทนสูงค่ะ อดทนสูงมาก ขอแค่อย่าประชดมากแล้วกันเนาะ ประชดได้นะ แต่การด่าทอบางที หรือว่าการตำหนิติเตียนในเรื่องที่มันผ่านไปแล้วแบบหนักหนาสาหัส เพราะฉะนั้นอย่าให้โอกาสเลย ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมาให้โอกาสเขาหรอกนะคะอ่ะ บอกก็เหมือนเป็นโชคชะตาก็เตือนคุณด้วยนะคะอ่ะไปต่อค่ะ การกลับมาครั้งนี้เขารักคุณจริงๆใช่ไหมอ่า ไปไปไปให้สุดนะคะหยุดทุกคำถามนะเออการกลับมาครั้งนี้ของเขารักคุณจริงๆใช่ไหมมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่านะรักคุณจริงๆใช่ไหมการกลับมาไพ่หมายเลขหนึ่งค่ะการกลับมาครั้งนี้นะคะเป็นการกลับมาอย่างตั้งใจจริงๆเป็นการกลับมาแล้วก็ใช้ ความรู้สึกใช้ใจใช้การปฏิสัมพันธ์ใช้การพูดคุยจริงๆนะมาจริงๆนะอืม ถามว่าเขาตั้งใจไหมเขาตั้งใจโดยที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ในการกลับมาครั้งนี้นะคะ ว่าเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ยังไม่มีตำแหน่งความรักชัดเจนนะคะอ่ะขึ้นมาแล้วค่ะตำแหน่งนี้คือเขายังคงรักแล้วก็ยังห่วงใยแล้วก็ยังอยากที่จะดูแล take care แล้วอยากให้เราทั้งคู่ได้ดูแลซึ่งกันและกันห่วงใยกันซึ่งกันและกันนะคะตำแหน่งรักคือรักจริงๆค่ะนะคะดูซิมีผลประโยชน์แอบแฝงไหมณตอนนี้เส้นทางของเขาในการตัดสินใจเขาอ่ะก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาเนี่ยเขาเลือกแล้วว่ามาดีไม่มาดีกลับมาคืนดีไม่กลับมาคืนดีเขาทบทวนหัวใจตัวเองมาโดยตลอดแล้วถ้ากลับมาแล้วคุณจะโอเคไหมคุณจะปิดประตูใส่เขาไหมหรือคุณจะพร้อมให้โอกาสในการพูดคุยเขาคิดแล้วคิดอีกเพราะฉะนั้นในการกลับมาครั้งนี้มันมีสองทางเลยว่าไปต่อกับพอแค่นี้ไปต่อได้คุณจะตัดสินใจจบเขาเมื่อไหร่ตัดสินใจที่จะหยุดเมื่อไหร่เขาไม่รู้แต่เขามีหน้าที่พุ่งไปข้างหน้า ถ้ามันเกิดปัญหามีทางแยกเขาก็จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้เขาเนี่ยได้ดูแลคุณอีกครั้งแสดงว่ารักมากค่ะใบต่อมาค่ะสี่ดาบนะคะตำแหน่งนี้เขารู้ว่าการกลับมาครั้งนี้มันย่อมมีอุปสรรคมันไม่มีอะไรราบรื่นหรอกแต่เขาอ่ะก็จะ ทำให้เต็มที่นะคะทำให้เต็มที่แล้วก็จะพยายามเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามจะเคลียร์สิ่งที่มันติดค้างในใจคุณพยายามจะปรับปรุงตัวเองนะเขาจะใช้ทั้ง เขาจะใช้ความนิ่งใช้สมาธิใช้ทุกสิ่งทุกอย่างประตูชัยของเขาอย่างเดียวก็คือเขาอยากกลับมาห่วงใยคุณเหมือนเดิมอยากได้พื้นที่นี้เหมือนเดิมอยากได้ความรักของคุณกลับมาเหมือนเดิมถามว่ารักไหมรักมีผลประโยชน์ไหมไพ่ไม่ขึ้นค่ะไปต่อนะ เนี่ยแล้วคุณจะใจอ่อนไหมขอดูใจคุณหน่อยนะถึงเวลาดูใจคุณแล้วนะเออคุณจะใจอ่อนไหมเนาะมาดูใจกันค่ะคุณจะใจอ่อนหรือเปล่านะคะโอ้คุณค่อนข้างไม่ใจอ่อนง่ายๆนะถึงว่าไม่แปลกที่คุณจะรอดูพฤติกรรมของเขานะคะคุณมองว่ามันเหมือนหนังสือเล่มเก่าที่เปิดอ่านอะ มันยังมีบางช่วงที่ติดขัดบางช่วงที่เราพอจะเดาได้แต่การเดาครั้งนี้คุณต้องรู้นะเขากลับมาใหม่ถึงจะเป็นคนเดิมแต่เขากลับมาใหม่มันเป็นตอนใหม่เขาต้องการเปลี่ยนเขาต้องการเขียนนิยายความรักของเขาใหม่แต่คุณอ่ะเคยเจอเขาด้วยเหตุการณ์ทั้งบวกและลบไง มันก็ลบใจคุณยากเพราะฉะนั้นถามว่าใจอ่อนไหมคุณยังไม่ได้ใจอ่อนง่ายๆคุณจะดูพฤติกรรมของเขาเป็นหลักค่ะ ใบต่อมาค่ะ แต่ถามว่าการให้โอกาสให้เขามาแสดงถึงความสม่ำเสมออีกครั้งนั่นก็คือคำว่ารักแล้วแหละ คุณรักแต่คุณไม่ใจอ่อนง่ายๆ ที่จะให้เขากลับมาเหมือนเดิมง่ายๆนะคะคุณก็มีกฎกติกาของคุณเหมือนกันดังนั้นถามว่าคุณรักไหมคุณรักค่ะถ้าไม่รักไม่ให้โอกาสหรอกนะคะไม่มีทางได้โอกาสจากคุณนะคะอันนี้คุณก็กำลังเสี่ยงกับความรักเก่าหนังสือเล่มเก่าแต่ว่าเราทั้งคู่จะต้องมาเขียนเรื่องราวใหม่ๆนะคะอ่ะใจของคุณจะเป็นยังไงต่อไปใบที่สามคุณไม่ถ้าใครเลิกกันด้วยรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่าปันใจเจ้าชู้อะไรก็ตามมันยังคงคาใจซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องปลดล็อกคุณให้ได้นะอันนี้คือเรื่องใหญ่สำหรับดวงของคุณเลยนะยอมไม่ได้แล้วไม่ยอมด้วยดังนั้น ถ้ามันจะเลิกกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องเจ้าชู้ถ้ายังมีเรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณนะคะและการกลับมาครั้งนี้เขาต้องพิสูจน์ว่าเขาโสดจริงๆไม่มีตำแหน่งของการคบซ้อนนะใดๆเกิดขึ้นเก้าดาบค่ะยังไม่เชื่อคำพูดของเขาทั้งหมดนะคะคุณยังหารสองหารสามอยู่เลยดังนั้นอะไรที่เขาสื่อสารมามันยังอยู่ในการกระทำคุณถึงได้เน้นการกระทำแล้วคุณจะดูว่าเขาเสมอต้นเสมอปลายไหมโทรหาคุณทุกวันยังโทรเหมือนเดิมไหมนี่แหละคือการนี่คือแหละคือคำว่ารักของคุณแต่คุณไม่นิยมพูดแต่คือการให้โอกาสของคุณแล้วถามว่าคุณสบายใจไหมในการให้โอกาสเขามันรักแหละแต่คุณไม่ได้สบายใจสักเท่าไหร่นะคะตำแหน่งสามใบนี้ก็คือบ่งบอกว่ามันก็ยังมีติดค้างในใจมีเรื่องราวที่เจ็บอยู่ในใจมีอะไรที่มันยังปิดกั้นคุณอยู่นะคุณไม่สามารถปล่อยใจไหลไปกับเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณกังวลใจ คุณจะใจอ่อนไหม สุดท้ายการกระทำของเขาค่ะ คือ keyword สำคัญว่าเขาอยากให้ความรักไปเป็นแบบไหน เขาตั้งใจกลับมาเหมือนเดิมจริงไหม เขาตั้งใจกลับมาปรับเปลี่ยน มีมุมมองใหม่ๆจริงไหม ถ้าเขาเป็นคนใหม่จริง คุณก็ยินดีต้อนรับเขา และยินดีให้เขากลับมาอยู่ในพื้นที่ของความรักเหมือนเดิม กลับมาเป็นพ่อของลูกเหมือนเดิม กลับมาเป็นแม่ของลูกเหมือนเดิม กลับมาเป็นคนรักของของกันและกันเหมือนเดิม แล้วแต่เลยสถานะไหน แต่ว่ามันติดบล็อกถึงสามใบนะ แล้วหนักๆทั้งนั้นเลยแปดดาบสามดาบเก้าดาบ เพราะฉะนั้นทำยังไงเป็นหน้าที่ของเขาแล้วนะทำยังไงพิสูจน์ยังไงด้วยคำพูดแล้วก็ตามด้วยการกระทำที่ดีก็ตามคุณถึงจะหายจากตรงนี้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องทำตามตำแหน่งไพ่ใบนี้ คือเขาต้องทำ คุณไม่จำเป็นต้องทำ คุณแค่นั่งดูถึงพฤติกรรมของเขาก็พอนะคะ อ่ะ ไปต่อ คุณมีเกณฑ์ใจอ่อนแต่ไม่ได้มากหรอกค่ะ เพราะว่าครั้งนี้คุณค่อนข้าง อืม ค่อนข้างดูนานหน่อยนะคะ บางคนบอกว่าโอ๊ย กลับมาคืนดีกัน เดี๋ยวรักกันน่าดูเปล่าหรอก มันยิ่งกลับมายาก มันยิ่งต้องดูกันยากขึ้นนะคะถ้ารักใหม่ๆยังง่ายกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ ต่อมาค่ะ รักของเราจะไปกันรอดไหม keyword สำคัญ คำตอบสำคัญของคำถาม random ในวันนี้แล้วนะคะ รักของเราจะไปรอดไหมใบที่หนึ่งค่ะ ชะตาบอกว่าถ้าคุณทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้ ทุกอย่างลงตัวสื่อสารกันเข้าใจ มีเกณฑ์นะคะที่ความรักจะไปได้ดี ยังไปได้ดีอยู่นะโอเค ไพ่ใบนี้ปิดจ็อบได้เลยนะเนี่ย ความรักคงไปได้ดี และคุณทั้งคู่ยอมรับซึ่งกันและกัน แม้จะมีมลทิน แม้จะมีเรื่องราวที่เรื่องราวที่มันไม่ดีในในอดีต คุณต้องยอมรับซึ่งกันและกัน และลบล้างมันด้วยความรักใหม่ ด้วยความรู้สึกใหม่ ด้วยการทุ่มเทหัวใจให้กันและกันใหม่ ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ไปรอดใบที่สองค่ะ ขอดูใบที่สามค่ะ โอเค การเชื่อมโยงความรัก การปรับเปลี่ยน การ balance ความสุขการมีมุมมองความรักที่ดีขึ้น แชร์ความรู้สึกกันมากขึ้น เย็นใจสดชื่นประคับประคองนะคะ ดังนั้นความรักของคุณใบที่สามไปรอดค่ะ ไปต่อใบที่สี่ค่ะ เราจะเปิดทั้งหมดห้าใบนะจ๊ะ ใบที่สี่ค่ะ โชคชะตาพรหมลิขิตฟ้าลิขิตกำหนดนะคะ คู่ของคุณณวันนี้นะคะ ตำแหน่งไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งของคู่ครอง คู่สัญญา คู่พบนะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าหนีกันไม่พ้น โอกาสการกลับมาครั้งนี้ถือว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะ ไปรอดใบที่สี่ค่ะ หมดวิบากกรรมละมั้ง เหลือใบสุดท้ายแล้วลุ้นน่ะใบที่ห้าแล้วนะคะ กับผู้ทำนายวาสนานะ เออ แม่หมอจะลุ้นทุกครั้งนะ อ่ะ ไปสุดท้าย The Star ยอดเยี่ยมและแจ่มแจ๋วค่ะ เราจะมองท้องฟ้าเดียวกัน และเราจะนอนกอดกัน เราจะกลับมา กลายเป็นเด็กอีกครั้ง ชีโบชีเบ เราจะกลับมา รักกันใหม่ The Star ค่ะ มีความรักที่สุขสกาวสุขใจ เราจะผ่านคืนข้ามปีด้วยกัน เราจะผ่านงานเทศกาลด้วยกัน เราจะผ่านการไปท่องเที่ยวด้วยกัน และเราจะนั่งมองดูดาวด้วยกัน เราจะกอดกันภายใต้ม่านฟ้าก็ได้ แสงดาวแสงเดือนแสงตะวันแล้วแต่พวกคุณเลย แต่สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีตำแหน่งเสียรักของคุณมีเกณฑ์ไปรอดค่ะและครั้งนี้น่าจะเกิดจากความจริงจังนะ ใครที่เป็นคู่รักอาจจะได้จดทะเบียนกันในอนาคต ใครที่เป็นคู่แต่งงานมีลูกมีอะไรก็อาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันอีกรอบนะคะ ดีใจด้วยค่ะกับกลุ่มคนที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญ และหัวข้อนี้ดันดึงดูดคุณเข้ามา คุณได้พบความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปว่ากันที่หัวข้อต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ใครแชร์คลิปนี้เป็นบุญค่าครูครูไพ่ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านนะคะ ราบรื่น สดชื่น ความรักอิ่มเอิบในใจ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครอยากเรียนไพ่กับผู้ทำนายสอบถามได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ